สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆอ่าคลิปนี้คนรักเกษตร พาเพื่อนๆมาพบกับต้นมะลิต้นนี้นะครับมะลิต้นนี้เป็นสายพันธุ์อ่ามะลิลานะครับมะลิลาเนี่ยที่จริงแล้วดอกจะดกนะครับ ดอกจะดกมากแล้วก็ดอกสวย อ่าแต่ต้นนี้นะครับปลูกไว้นานนะครับ กิ่งยาวยืด ไม่มีดอก ผมก็เลยทำการตัดกิ่งออกนะครับ ตัดกิ่งออกเพื่อให้เขาได้แตกใหม่ เนื่องจากกิ่งที่เขา เลี้ยงไว้นานนะครับ ยาวยืดแล้วก็ไม่มีดอกมันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อให้มันได้ทรงพุ่มใหม่ได้ยอดใหม่ที่สมบูรณ์ กิ่งที่ตัดทิ้งนะครับนี่ครับ ผมก็ทำการแช่น้ำไว้นะครับ วันนั้นนะคือพอดีนำมาปักชำไม่ทัน แช่น้ำไว้มันก็ไม่ตายนะครับ นี่ครับ ประมาณ สามสี่ วันนะครับ ถึงจะได้มาทำ ก็แช่น้ำทิ้งไว้ก่อน วันนี้จะ มาตัดแต่งเพื่อจะนำไปปักชำนะครับ เดี๋ยวจะ ปักชำให้เพื่อนๆดูกันสองแบบนะครับสำหรับคลิปนี้ แบบแรกก็คือการปักชำลงดินนะครับ ซึ่งการปักชำลงดินผมทำไปหลายรอบแล้ว ปรากฏว่ารากเดินดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ปักชำอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมยังไม่เคยทำ ก็คือการปักชำด้วยน้ำก็ เคยปักชำกิ่ง กิ่งต้นเข็มไปแล้วนะครับ ก็รากเดินรากออกเหมือนกันนะครับ แต่กับมะลิยังไม่เคยทำนะครับ วันนี้จะมาทดลอง ปักชำมะลิลงในน้ำด้วยนะครับทำทั้งสองแบบเลย เพื่อ จะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าปักชำแบบไหน เปอร์เซ็นต์การรอดจะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามกันนะครับสำหรับช่องคนรักเกษตร ก็จะเป็นการขยายพันธุ์ต้นไม้ดูแลต้นไม้เหล่านี้นะครับ มีต้นไม้แปลกๆอะไรก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน คลิปนี้อยู่กับต้นมะลินะครับ นี่ครับมะลิ กิ่งไม่สวยเลยครับ กิ่งแบบนี้มันจะแก่ไปนะครับ ก็โอกาสรอดก็น้อยกว่ากิ่งที่ยังเขียวๆอยู่นะครับ กิ่งที่เป็นสีเขียวเข้มเนี่ยจะเหมาะกับการปักชำนะครับ แต่อันนี้เป็นสีขาวสีน้ำตาลไปแล้ว ก็ค่อนข้างจะแก่นะครับ แต่ก็ลองเอามาปักชำเล่นๆนะครับ ไม่รอดก็ไม่เป็นไร ถ้ารอดก็ ดีนะครับ ได้ ต้น มะลิต้นใหม่ๆเพิ่มขึ้นจำนวนมากเลยนะครับนี่ครับ ตัดออกจากต้นมะลิต้นเดียวเลยนะครับนี่ครับทรงพุ่มเขาใหญ่ เพราะว่าปลูกไว้นานมากนี่ครับ ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับเยอะมากเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดทุกกิ่งนะครับ ติดสักครึ่งหนึ่งก็ปลูกกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วครับแล้วนะครับ ขนาดเนี้ย นี่ครับส่วนมากจะเป็นกิ่งขาวๆกิ่งที่แก่แล้วนะครับ ก็นำมาปักชำลงในกระถางชุดที่เคยปักชำไปแล้วนะครับ ชุดที่แล้วก็เป็นการปักชำกิ่งที่เหมาะสมกับการปักชำนะครับ ก็คือกิ่งที่มีความเขียวเข้ม ไม่แก่จนขาวเหมือนชุดนี้นะครับ แต่ก็ปักชำไว้เล่นๆนะครับ รอดก็ดี ไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว นี่ครับ ก็เสียบลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้นำนะครับ เพราะว่าดินมีความชุ่มชื้นนุ่มพอสมควรนะครับ แล้วกิ่งมะลิก็เป็นไม้แข็งด้วยนะครับ จะเกิดการถลอกยาก ไม่เหมือนกับชวนชมนะครับ ชวนชมนี้ถ้าจะปักชำต้องใช้ไม้นำก่อนนะครับ นำให้เป็นหลุมก่อน ส่วน มะลิเนี่ยเป็นไม้แข็งนะครับ ก็กดลงไปได้เลยนะครับ นี่ครับ มะลินี้ผมปักชำไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็โอกาสการรอดดี ซึ่งนอกจากมะลิผมก็ได้ปักชำกุหลาบ ปักชำเฟื่องฟ้า โอกาสรอดก็มีนะครับ เฟื่องฟ้าเนี่ยเคยปักชำไว้เนี่ย แตกยอดออกมาก็มีดอกให้เห็นเลย ส่วนมะลิเนี่ยทำไปหลายครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูนะครับ ก็คือรากเดินจนดึงไม่ขึ้นเลยนะครับ แตกยอดใหม่แล้วก็พร้อมที่จะนำไปปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสจะมาทำการแยกมะลิจากการปักชำนะครับนำไปปลูกลงกระถาง เพื่อให้ต้นเขาแตกยอดที่อวบอ้วนอวบอ้วนสมบูรณ์นะครับ ปักชำแบบหนาแน่นไปเลยนะครับ กิ่งไหนไม่รอดก็ดึงออก กิ่งไหนรอดก็เอาไว้รากเดินดีแล้วค่อยแยก ส่วนอีกวิธีหนึ่งอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ จะมาทำการปักชำด้วยน้ำ เดี๋ยวผมจะเสียบลงไปในน้ำนะครับ นี่ครับ แก้วใบนี้ผมปักชำกิ่งเข็มไว้แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปก็คือปักชำไว้จน รากเดินแล้วนะครับ แต่วันนี้จะ นำกิ่งมะลิตัวนี้นะครับ ลงไปเพิ่มด้วย นี่ครับ เนื่องจากแก้วหมดนะครับ พอดีวันนี้แก้วหมดก็เลยเอาไปฝากไว้กับในแก้วต้นเข็มก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หย่อนลงไปในน้ำเลย อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะครับสำหรับการปักชำด้วยน้ำ ซึ่งใครที่อยู่ตามห้องหอคอนโดนะครับ ได้กิ่งมาก็ปักชำด้วยน้ำจะเป็นการสะดวกมาก อ่านี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ กิ่งดำๆนะครับ สีกิ่งสีดำจะเป็นกิ่งเข็มนะครับ รากเดินดีแล้วปักชำไว้ประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์แล้วนะครับ ชำด้วยน้ำ ส่วนกิ่งขาวๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นกิ่งที่ผมเพิ่งชำลงไปนะครับ เป็นกิ่งของมะลิ อ่า นี่ครับ ซึ่งอันนี้เป็นการปักชำลงดินนะครับ นี่ครับ ผมว่าจะดึงให้เพื่อนๆดูระบบรากนะครับ ดึงไม่ขึ้นเลยนะครับ แน่นมาก ดึงไม่ขึ้นก็เลยเอาแค่นี้นะครับ ก็คิดว่ารากน่าจะเดินดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ แตกยอดแล้วนะครับ ก็รออีกหน่อย แตกยอดอีกหน่อยก็พร้อมที่จะนำไปลง กระถาง